สวัสดีครับตอนเช้าครับ พี่อ้ำมาเมื่อคืนเนี่ย
เออ
ป่าช้าเก่าเลยพี่น้องเลยแถวนี้มันเป็นป่าช้าเก่า ป่าช้าเด็กน้อย <laughs> มันเอกเลยพี่อ้ำเหมือนกัน
โน้มันก็ตีไม่ได้เลยเนาะ
แม่นว่ามึงหนาว
มีมันนั่งไม่ได้หนาวส่งอ่ะ
มันหนาว มันหนาวแล้วมันว่าตีไม่ได้แบบนี้เอ้า
พี่ห้องเพิ่น กูเนาะเพิ่นเอาว้าวได้
แม่นี่
ถ้าว่าเพิ่นฮู้มืออยู่ละมั้งคือว่าสีมันโอ้อยู่
มึงเอิญอยู่บ่
ห้าวละเอิญเพิ่น
เอิญอะไร เอออย่างเงี้ยวะมันจะว้าวว้าวไม่ได้ คิโต้หรือว่าปะจอย
โอ้ชิโตเซล นั้นเขาขืนมันน้อยหลายเปล่าวะ
เป็น ป่าช้าเด็กน้อยครับแถวนี้ป่าช้าเด็ก เจียนจอยโดนเขาให้แล้ว
โอ้หาจนโอ้เขาจะรับเลย
แม่นี่
เออ
โอ้ ตุ๊นะมาปะจอย
เนอะชิโตเซ มึงไปอำเพิ่น
ฮะ
ตอนแรกนี่ละ
ไม่ได้ไม่ได้กด เอาขนมมีเอาพี่แบ่งขนมเพิ่มมา
เออหนังกินขนมเดี๋ยวซื้อมา
ฮ่าน แม่นหรอวะ
เออ
มันเยอะขนมไหมเนาะ มันมีปั่นขนมมัน
เขาลืมบ้านหนังกินโหกีกับนมเด็กเอากับกินนม
ฮ่าทู โอ้ แปลกที่แปลกทางกับปั่นแหน่ของขนมขนมขนมน้ำหมกน้ำหวานมันนะฮะ สวัสดี เช้าแล้วครับหลังจากนึ่งข้าวเสร็จก็ เช็ครถครับเติมน้ำแล้วพอกองแล้วบ่ เติมจะโคตรนี่ฮะ จะโคตรแล้วนี่
ครึ่งขวด
ครึ่งขวดแล้ว โอ้ยหมอนี่นอนหน้ารถเลยหมอนี่ นอนได้อะไรวะ เปล่า นี่มีรูปอยู่ โอ้ไปเลย เอ็ดไปเลยไปเลย เสือเสือด้วยโอ้สูบยาอยู่นี่ อาบอยู่น้ำเมื่อคืนครับ อาบอยู่นี่ มลีจอดไกลแท้ ฮะ มึงงานโทรไปทางเรือ ฮะ ฮะ แน่เมื่อคืนนี่แม่ แม่นี้
มาแต่เป่าโต
อาบอยู่น้ำเมื่อเช้า ฮะ ไม่อาบ โอ้ ไองานเลยเหรอ หน้าก็มีล้าง
รักเนาะ
<laughs> ล้างอยู่นี่ แมบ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  เชียนจอยเช็ครถครับ สายๆก็ จะเริ่มการทำงานกันแล้วครับ มึงดึงไปแล้วปะจอย
เป่ารถ
มึงเปล่าไปแล้วยามเช้า
ไฟไฟสดเด้อไก่
พาเดเอสเพลบาทนี่ เอสเพลจอยเช็คแล้วเราบรถเติมน้ำมันน้ำมันเครื่อง โอ้ควันออกปะเลยเว้ยมันเนี่ยหนาวแห้ง เอสไปเลย ชงกาแฟ หม้อต้มกาแฟบ่เนี่ย <laughs> เบิ่งหม้อต้มกาแฟได้ไปหน่อยหม้อหนึ่งข้าว จะได้กินอยู่นี่
กินน้ำมันฮ้อน
ดังไฟก็มีติด วันนั้นก็จะได้เม่พี่น้องไงผม พอแล้วเอาอุ่นๆก็พอเดี๋ยว
โอ้ยกากินแต่เหล้า
บรรยากาศตอนเช้า รุ่งอรุณ เซียนเป่าเพิ่นกำลังเป่ารถไถ เป่ากำลังเป่ารถไถได้เซียนเป่า โอ้เช็ดรถใช่ปะมันนี่วะ เริ่มแล้วล่ะมันนี่ฮะ
ยัง
ป้าเริ่มใช่ปะมันนี่วะ โหดอีหลี
เกอก็หมดล่ะ
ฮะ
เกอก็หมด
<laughs>
ไม่ได้ค่อยจะเสร็จดอก
แม่นวะ มาดูเช็คสภาพตอนเช้าครับรถเส้นจอย
อ๋อเซนอีเริ่มโอ้ผมไม่ไปเริ่มนะ
ไฟสปอตไลท์ครับฝาครอบมันหายแล้วเนี่ย
เฮ้ยอีเดียว
เฮ้อีเลยนี่
เออ
มันไปมาเลยแล้วเฮ้เลยบัดนี้ฮะ เฮ้เลยบ่ มันคือเอาลงมาไว้แม่ท่ากาวเอา
นี่นะกล่าว
กาวฮ้อนไปเลยนี่ มาไปเลย ช่องกาแฟอีกินกาแฟ เอ็ดเว
ให้มันคึก
มันคึก
ที่มันจะรักคึกอะ
เอา
ถามมันดูคุยผู้สาวดึกเริ่ม
กูสาวดึกอยู่คืนนี่
คุยได้
ดึกเขาเลย
คุย
เว้า
เห็นได้ครับ
ย้อยแล้วบ่ย้อยปลายบ่
ทานเป็นไร่จะทาน
รักแฟนเนาะ
<laughs> จอยว่าพูดเลยว่า มันรักเป็ดเหรอจอย เป็ดแล้วบ่
ของห้าเหรอมีแป๊ะ
ของมึงเป็ดแล้วบ่มึง
เนี่ยมันจ่อยเป็ดขึ้น
โอ้ยนาปนะเธอพี่อามกูปนะกูปนะเอฟบ่
มื่นตากบหรือบ่ เอฟเลยเอฟเลยนี่ โอ้ย เช็ดแน่หน้าซานี่ ต้มเกิมอยู่ โอ้กระจกของพิเศษโอ้ เอาเริ่มทำงานแล้วครับหลังจากที่ตื่นเช้ามาเช็ครถ แล้วก็ปูทางก่อนครับ สองรถ มันเป็นร่องน้ำนะ เป็นหลุม จะได้วิ่งสะดวกสะดวกหน่อย เช่นเดิมครับเที่ยวแรก ออกมาแล้วฝนตกครับตอนนี้ วันนี้บรรยากาศฝนตกครับ แต่มันตกดินหน่อย มา โอ้โห นิ่ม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  โอ้ยควันขโมงเลย เทียนจอย เซียนจอยมาแล้วครับ โอ้883ครับออกซ้ายด้วย ไป NPR นิ่ม ไป ฝนตกครับฝนตก โอ้เข้าเขียวแล้ว แดดออกบาดนี้โอ้จากแนวใดบาด ฝนก็ตกบาดแดดก็ออก คลิปนี้จบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ก็ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ